สวัสดีครับผมเชฟเชฟคานครับคืนนี้เราไปกันเร็วหน่อยนะสำหรับบทวิเคราะห์และข้อแนวทางฟุตบอลนะครับต้องบอกว่าฟุตบอลค่ำคืนนี้น่าสนใจอยู่แต่ก็ค่อนข้างน้อยแหละครับนะส่วนใหญ่จะเป็นฟุตบอลหญิงนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์เมื่อคืนนี้สรุปผลงานก่อนครับลุงเฉียบให้ในกลุ่มไว้ห้ากลุ่ม สองพัน กว่าชีวิตเนี่ยตัว V เป็นโบตาโฟโก เอส พี เข้าวินตามนัดครับรวมถึง เอสเบิร์กแล้วก็ในส่วนของบลูสโคดก็ยกไปนะครับส่วนชุดโครงการสามรับประทานกันไปเข้ากันทุกตัวนะครับเพราะนั้นเมื่อคืนนี้ผลประกอบการเป็นบวกแน่นอนถ้าใครตามลุงเฉียบส่วนหน้าช่องมาห้ายกนะครับไปหนึ่งตัวแล้วก็พลาดไปสามตัวก็ถือว่า happy อยู่นะครับส่วนนะครับนะใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำทางฟุตบอลสดตัวนี้ตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กันได้ไม่ได้เสียอะไรมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆแถมยังมีที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรที่สำคัญมีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับแถมยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับแล้วเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับพุธที่สิบสองพฤศจิกายนเก้าคู่เหมือนเดิมครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมบราซิลซีรีเอนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากสุดแหละในค่ำคืนนี้นะครับระหว่างแอตเลติโกมิเนโรจะเปิดบ้านรับมือกับยานของฟอร์ตาเรนซ่าเกมคู่นี้คิกออฟเราหกโมงครึ่งในส่วนของเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายผลสกอร์ว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับแอตเลติโกมิเนโรครับสามสิบสองเกมชนะสิบเอ็ดเสมอสิบแพ้สิบเอ็ดมีทั้งหมดสี่สิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่เก้านะครับนะก็ถือตารางคะแนนดูดีใช้ได้เลยสำหรับเจ้าถิ่นส่วนผู้มาเยือนอย่างฟอร์ตาเรนซ่าครับพวกเขาแข่งไปแล้วสามสิบสองเกมเช่นเดียวกันชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้สิบหกมีทั้งหมดสามสิบแต้มรั้งอยู่อันดับสิบเก้าอยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่รองบ๊วยเลยก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าแอตเลติโกมิเนโรดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จากมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแอตมิเนโรเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมครับฟอร์ตาเรนซ่าชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปสามเกมก็ถือ head to head คู่นี้ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญครับฤดูกาลนี้เจอกันมาเกมแรกที่บ้านของฟอร์ตาเลนซ่าเป็นแอตเลติโกมิเนโรบุกไปเสมอมาได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับเพราะนั้น head to head คู่นี้กินกันไม่ลงนะครับในห้านัดหลังสุดที่เจอกันส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นมิเนโรครับพวกเขาฟอร์มดีสุดๆห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะสปอร์ตคลับเลซิเฟ่มา สี่สอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟอร์ตาเลนซ่าห้านัดหลังสุดว่าเขาไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่แพ้มากนักเนี่ยแต่ก็หนักไปทางเสมอนะครับห้านัดหลังสุดในเสมอสามเกมชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมสามนัดหลังสุดเสมอรวดนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเกมิโอปอโต้ไปสองประตูต่อสองนะครับเพราะนั้นถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างแอตเลติโกมิเนโรดูดีกว่าเยอะครับส่วนร่างของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นแอตเลติโกมิเนโรลุงเฉียบเชื่อว่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบเกมนี้ในบ้านด้วยนะครับนะก็นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างเอเวอร์สันครับกองหลังมีอารอนโซมีฮูโก้ ตรงกลางนะครับก็มีทั้งของฟานโก้ครับเวร่าแล้วก็ด้านบนมีโกเมสหน้าเป้าเป็นรอนนี่นะครับก็ถือชุดหลักน่าจะอยู่ครบแถมยังมีนะครับผู้เล่นสำรองอย่างด้านของคิดเตียนสกาป้าแล้วก็ในส่วนของฮักด้วยนะครับนะก็ถือว่าชุดหลักน่าจะเต็มสูบนะครับสำหรับเจ้าถิ่นวันนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเจ้าพวกเขาน่าจะเก็บสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟอร์ตาเลนซ่าวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับกองหลังอย่างอาวิร่าครับรวมถึงปาเชนโกตรงกลางก็มีโรเปสนะครับรวมไปถึงลูคัสคิดปิมอดีตเด็กเก่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ย้ายกลับอยู่กับฟอร์ตาเลนซ่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ครับผู้มาเยือนก็ต้องมาเต็มสูบแล้วครับพวกเขาต้องการสามแต้มเพื่อดิ้นรนหนีตกชั้นแต่เกมนี้พวกเขาต้องบุกมาเยือนแอตเลติโกมิเนโรที่ฟอร์มดีเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ารอดยากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ที่เจ้าบ้านไปอยู่กับแอตเลติโกมิเนโรนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แอตเลติโกมิเนโรเป็นต่อฟอร์ตาเลนซ่าผู้มาเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีนะครับอาจจะจบที่สองประตูนะส่วนการไปต่อนะครับที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง อย่างที่ลุงเฉียบบอกครับลุงเฉียบมั่นใจเจ้าถิ่นมากกว่าห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วที่สำคัญเกมนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับเจอกับทีมฟอร์มแย่อย่างฟอร์ตาเลนซ่าเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์เจ้าถิ่นครับไปอยู่กับแอตเลติโกมิเนโร ศูนย์จุดห้า หนึ่ง บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูลีกล่างของสเปนบ้างครับในส่วนของสเปนพรีเมียร่าดิวิชั่นนะครับระหว่างทางด้านของซามูรา ซี เอฟ เปิดบ้านเจอกับทางด้านของอูเรนเซ่ ซี เอฟ นะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตีสองครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะเจ้าถิ่นนะครับซามูราเนี่ยสิบเกมชนะสามเสมอสามแพ้สี่มีสิบสองแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบห้าส่วนผู้มาเยือนอย่างอูเรนเซ่นะครับนะสิบเกมเช่นเดียวกันชนะเกมเดียวครับเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปสี่เกมมีเพียงแค่แปดแต้มเพราะนั้นในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างทางของซามูราดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของอูเรนเซ่นะครับชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้กับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างซามูราไปสองเกมเพราะฉะนั้น Head to Head ถ้ามองในภาพรวมต้องยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างซามูราดูดีกว่าเล็กน้อยเมื่อเวลาเจอกันในห้านัดหลังสุดนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังเจ้าถิ่นฟอร์มไม่ดีครับห้านัดหลังของซามูราพวกเขาชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมส่วนผู้มาเยือนอย่างอูเรนเซ่ครับห้านัดหลังเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังเนี่ยต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างอูเรนเซ่ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับแน่นอนแหละครับตัวผู้เล่นในพวกเราแทบจะไม่รู้จักอยู่แล้วที่สำคัญเป็นลีกล่างๆด้วยเนี่ยนะครับนะแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าน่าจะจัดทัพที่ดีสุดลงสนามทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของซามูราเนี่ยน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยนะครับนะผู้รักษาประตูอย่างด้านของนะครับนะโซรอนนะครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับรูโฟแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นด้านของนะครับคาร์ลอสรามอสนะครับนะแล้วก็ยังมีทางด้านของนะครับเจมี่ซานโชด้วยนะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่กันครบแหละสำหรับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของซาโมรานะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของอูเรนเซ่ครับวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างด้านของอาเบโตซันเชสครับกองหลังก็มีร่างของปราโดครับตรงกลางก็มีโมเรโน่นะครับนะรวมถึงดาวิดมุนยอสกองหน้าก็ฝากความไว้ที่ร่างของโกเรโรนะครับก็ถือว่าชุดหลักก็น่าจะมากันครบเช่นเดียวกันสำหรับอูเรนเซ่เพราะฉะนั้นครับคู่นี้นะครับนะลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นดูดีกว่าถึงแม้ว่าฟอร์มห้านัดหลังพวกเขาจะไม่ดีเท่าไหร่แต่เกมนี้เจอกับทีมบ๊วยอย่างร่างของอูเรนเซ่ลุงเฉียบให้พวกเขาเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองได้ไปเชียร์เจ้าถิ่นซามูรา ซี เอฟ นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ทำได้ดีแน่นอนในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ซามูราครับเป็นต่อทางด้านของอูเรนเซ่เนี่ยอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองขีด สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยเลยนะครับใครจะไปลุงเฉียบไม่แนะนำนะเพราะว่าฟุตบอลสเปนนะครับยิ่งเป็นดิวิชั่นล่างๆเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าอาจจะยิงกันไม่ถึงสามประตูนะครับสำหรับเกมนี้เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบไม่แนะนำให้ไปกำแพงบนนะส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวสำหรับเจ้าถิ่นซามูราลุงเฉียบเจ้าพวกเขาเล่นในบ้านครับสถิติก็ดูดีกว่าในห้านัดหลังสุดด้วยเมื่อเวลาเจอกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เจ้าถิ่นอย่างซามูราที่ครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูฟุตบอลหญิงกันบ้างครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลหญิงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกหญิงเนี่ยแข่งมาแล้วสองเกมในรอบเก็บคะแนนนะครับพวกเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเช่นเดียวกันอาร์เซนอลก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งในสองเกมที่ผ่านมานะครับมีสามแต้มเหมือนกันเพราะฉะนั้นตารางคะแนนคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของนะครับใน head to head คู่นี้เจอกันมาสี่เกมหลังสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นทางด้านของนะครับบาเยิร์นชนะไปสองเกมอาร์เซนอลชนะไปสองเกมทั้งคู่เนี่ยมักจะเก่งในบ้านใครบ้านมันเมื่อเวลาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับบาเยิร์นมิวนิกหญิงเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้ชายเลยครับห้านัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางของผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลหญิงห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะไปสามเกมนัดล่าสุดเนี่ยทำศึกนะครับนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของเชลซีก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีหญิงไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างบาเยิร์นมิวนิกหญิงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามแน่นอนครับผู้เล่นของผู้หญิงเนี่ยเราแทบจะไม่รู้อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเฉียบก็จะพยายามสื่อสารกับพี่ๆให้เข้าใจว่าตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าฟุตบอลหญิงอาจจะไม่เหมือนฟุตบอลชายนะครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาน่าจะเน้นทุกทุกเกมอะนะครับฟุตบอลชายเนี่ยมันอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างบางบางเกมนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าฟุตบอลหญิงมันน่าจะแตกต่างออกไปเนาะส่วนบาเยิร์นนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างปีเตอร์เซนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับนะทากิกาวะนะครับแล้วก็ยังมีฮันเดอร์นะครับนะส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของครับนะดาเจโนวิสนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่ครบแหละสำหรับบาเยิร์นกับเกมในบ้านที่สำคัญห้านัดหลังชนะมารวดด้วยเนี่ยลุงเฉียบเจ้าพวกเขาไม่ได้กลัวอาร์เซนอลผู้มาเยือนอยู่แล้วส่วนอาร์เซนอลหญิงนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ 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 สอง นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างฟร็อกนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของครับนะมาเรียโอนานะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกองหน้าอย่างรุสโซด้วยนะครับลุงเฉียบก็เชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลเองก็น่าจะมาเต็มสูบเหมือนกันในการบุกมาเยือนบาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมนีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่า head to head ไม่มีหลอกใครอยู่แล้วครับพวกเขามักจะเก่งในบ้านใครบ้านมันเมื่อเวลาเจอกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่เสือใต้หญิงครับไปเชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาเยิร์นมิวนิกหญิงเป็นรองอาร์เซนอลผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูมีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นตัวที่สามและสี่เพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่ปอปาของอาร์เซนอลเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์เจ้าบ้านครับขอเชียร์พระรองอย่างบาเยิร์นลุงเฉียบมองว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านครับที่สำคัญ head to head พวกเขาก็ไม่ได้เป็นรองอาร์เซนอลแล้วก็เกมนี้อยู่ในบ้านต่อหน้าแฟนบอลด้วยน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับไปเชียร์บาเยิร์นมิวนิกหญิงนะครับบอกได้เลยพระรองปอปาเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาเราไปกันที่สเปนครับไปดูเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับทางด้านของนะครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาหญิงครับจะเปิดบ้านเจอกับ โอ เอส แอล ลูเวนตัวแทนจากเบลเยียมนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับบาร์ซ่าหญิงเนี่ยสองเกมชนะรวดนะครับทำได้สิบเอ็ดประตูเสียแค่หนึ่งมีหกแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งเลยนะครับส่วน โอ เอส แอล ลูเวน สองเกมที่ผ่านมาของพวกเขานะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มรั้งอันดับที่เจ็ดก็ถือตารางคะแนนต้องบอกบาร์ซ่าดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วน head to head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่จะเป็นเกมแรกส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของบาร์ซ่าหญิงครับพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดในพวกเขาไล่ถล่มคู่แข่งอย่างเดปอร์ติโวลากอรุญญาไป แปดศูนย์ เลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยสำหรับเจ้าถิ่นอย่างบาร์ซ่าหญิงเนาะส่วนนั้นของผู้มาเยือนอย่าง โอ เอส แอล ลูเวนหญิงนะครับจากเบลเยียมห้าเกมหลังก็ไม่ธรรมดาครับพวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอสองยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เปิดบ้านเอาชนะทเวนเต้จากเนเธอร์แลนด์ไปได้ สองหนึ่งนะครับก็ดูว่าฟอร์มการเล่นนะมองในภาพรวมลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นบาซ่าหญิงวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยกองหลังยามาปีครับรวมไปถึงกามาร่าแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของนะครับนะวิกกี้โรเปสนะครับรวมถึงเกรแฮมแล้วก็ปีน่าก็น่าจะอยู่ครบนะครับสำหรับสามประสานแนวรุกเพราะนั้นครับตัวเล่นลุงเฉียบไม่ห่วงอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่นนะครับอย่างบาซ่าหญิงเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาเต็มที่แน่นอนเกมนี้เล่นในบ้านด้วยพวกเขาก็ต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบแบบอัตโนมัติแบบสบายๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูเหนือกว่า เอส แอล ลูเวนผู้มาเยือนอยู่แล้วนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่าง โอ เอส แอล ลูเวนจากเบลเยียมครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะครับน้ำเมอร์เทนนะครับนากี้รวมถึงด้านของวิลคินนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงทั้งหมดเลยครับก็ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่า โอ เอส แอล ลูเวนหญิงเป็นรองเยอะครับในการบุกมาเยือนเจ้ารุ่มบาร์เซโลนาที่สเปนเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะรอดยากลุงเฉียบให้มองไปที่บาร์เซโลนาหญิงน่าจะเปิดบ้านไล่ถล่ม โอ เอส แอล ลูเวนได้นะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ให้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นนะครับอย่างเจ้ารุ่มบาร์เซโลนาหญิงบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่อังกฤษนะครับเราไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงเช่นเดียวกันนะครับระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงจะเปิดบ้านเจอกับเปแอสเชหญิงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสาม ในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับพวกเขาแข่งไปแล้วสองเกมชนะรวดนะครับมีหกแต้มเต็มส่วนปารีสหญิงเนี่ยพวกเขาแข่งไปแล้วสองเกมแพ้สองเกมยังไม่มีแต้มเลยนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่ามาอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับ head to head นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสองเกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนี่แหละครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นปารีสเนี่ยเปิดบ้านชนะไปได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหญิงไปหนึ่งเกมเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของ head to head ต้องยกให้เปเช่หญิงนะครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเปเช่ห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะคู่แข่งไป สี่ศูนย์ เพราะนั้นครับถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับเล่นในบ้านวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นำทัพโดยนะครับกองหลังทางด้านของนะครับยันเซ่นนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างพักนะครับแล้วก็มีทางด้านของครับมิยาสวะแล้วก็กองหน้าเนี่ยเป็นด้านของเชอรันก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ตัวเล่นหลักๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงดูดีมากๆนะครับลุงเฉียบเคยดูถ่ายทอดสดของผู้หญิงเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นนะครับนะ สองสาม เกมเลยถือว่าเล่นได้ดีเลยครับเล่นอาจจะเก่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะเออนะครับนะก็ถือว่าเล่นในบ้านนะครับน่ากลัวเสมอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับส่วนปารีสหญิงปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะโดยเฉพาะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับนำทัพโดยกองหลังอย่างอาเมด้าครับรวมไปถึงร่างของเอ็นกาแล้วก็ร่างของนะครับคาโมนาส่วนตรงกลางก็มีในส่วนของนะครับนะยาย่าด้วยนะครับก็ถือว่าชุดหลักก็น่าจะมาเต็มแหละสำหรับปารีสหญิงนะครับแต่การบุกมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเฉียบชกพวกเขารอดยากครับเพราะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมเก็บสามแต้มได้ให้มองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงเป็นต่อเปเชนะครับผู้มาเยือนอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับสองประตูมีแน่ๆครับรอลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวครับเกมนี้ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงได้เลยครับเล่นในบ้านไม่ได้กลัวเปเชแล้วที่สำคัญเปเชผู้มาเยือนเนี่ยก็ฟอร์มไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงหนึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงไปกันที่โปรตุเกสไปดูเกมระหว่างเบนฟิก้าเจ้าถิ่นนะครับเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้หญิงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตีสามในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับเบนฟิก้าหญิงสองเกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้รวดยังไม่มีแต้มรั้งอันดับที่สิบห้าจากสิบแปดทีมส่วนทเวนเต้นะครับสองเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันแต่ว่าเสมอไปหนึ่งเกมแพ้ไปหนึ่งเกมมีหนึ่งแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสองก็ดูตารางคะแนนคู่นี้ยังสูสีกันมากๆในสองเกมที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของ head to head เคยเจอกันมาหนึ่งเกมนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นร่างของเบนฟิก้าบุกไปชนะทเวนเต้มาได้นะครับ สองหนึ่ง เพราะนั้นครับ head to head ต้องยกให้เบนฟิก้าดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นเบนฟิก้าพวกเขาดูว่าฟอร์มดีเลยชนะสามเกมจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไปสองเกมสองนัดหลังสุดเดี๋ยวชนะรวดนัดล่าสุดบุกไปชนะตอเรนเซ่หญิงได้ครับ สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทเวนเต้ห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าดีเหมือนกันครับในเรื่องของฟอร์มพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปถล่มอ่าเอ ดี โอเดนฮาร์กหญิงนะครับมา ห้าศูนย์ เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูค่อนข้างสูสีกันพอสมควรแล้วก็ดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนตัวผู้เล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นเบนฟิก้าหญิงน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เล่นในบ้านไม่กลัวอยู่แล้วครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างนั้นของนะครับนะโกเมสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างนั้นของโมเรอร์และก็กองหน้าอย่างกุยเดสนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆเบนฟิก้า full team แน่นอนกับการเล่นในบ้านพวกเขาเจอกับอ่าทเวนเต้เนี่ยไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูเหนือกว่าเยอะน่าจะเก็บสามแต้มในถิ่นของตัวเองได้ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างทเวนเต้นะครับนะน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็นำทัพโดยนะครับนะตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นนะครับอีแวนนะครับรวมไปถึงด้านของบาเกอร์และก็กองหน้าอย่างด้านของนะครับราเวนเบอร์เกนก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆของ เอฟ ซี ทเวนเต้หญิงน่าจะอยู่กันครบเลยครับแต่การบุกไปเยือนเบนฟิก้าที่โปรตุเกสถือว่าเป็นงานยากเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่เบนฟิก้าหญิงนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไว้เบนฟิก้าหญิงแล้วก็ เอฟ ซี ทเวนเต้อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้ไปได้สามประตูลุงเฉียบมองว่ามีนะครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์เจ้าบ้านครับลุงเฉียบขออยู่ไปกับเบนฟิก้าหญิงครับเล่นในบ้านพวกเขาไม่ได้กลัว เอฟ ซี ทเวนเต้จากเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้บอกได้เลยครับเบนฟิก้าหญิงเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนะครับอีกหนึ่งคู่ไปกันที่สเปนครับไปดูเกมระหว่างตราหมีนะครับแอตเลติโกมาดริดหญิงจะเปิดบ้านเจอกับไอมารายูเวนตุสหญิงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตีสามเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับแอตมาดริดหญิงเนี่ยหนึ่งอ่าสองเกมนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มรั้งอันดับที่แปดส่วนยูเวนตุสหญิงนะครับสองเกมที่ผ่านมาก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเช่นเดียวกันก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันอยู่นะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนี่จะเป็นเกมแรกส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังครับเจ้าถิ่นแอตมาดริดหญิงเนี่ยพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่ง สามนัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดพวกเขาก็บุกไปชนะคู่แข่งมา ห้าศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างยูเวนตุสหญิงห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สามแล้วก็ชนะไปสองเกมล่าสุดบุกไปแพ้มิลานหญิงมา สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างแอตมาดริดหญิงดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นแอตมาดริดหญิงเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างเมดิน่านะครับตรงกลางอย่างเบเนเตสรวมถึงแจนเซ่นแล้วก็ยังมีกาเซียนะครับนะก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่ครบสำหรับแอตมาดริดหญิงนะครับเกมนี้เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับพวกเขาก็ต้องการสามแต้มเหมือนกันนะสำหรับเจ้าถิ่นนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างยูตุสหญิงนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สาม สาม ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆแล้วครับผู้รักษาประตูอย่างเดยองนะครับรวมไปถึงนะครับนะแบ็คขวาอย่างนั้นของนะครับเรนซินนี่ แล้วก็กองกลางอย่างนั้นของนะครับโกโดแล้วก็กองหน้าเนี่ยหมายเลขเก้าอย่างนั้นของนะครับนะเบเกอรี่ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเหมือนเดิมนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับนะผู้มาเยือนเองก็น่าจะมาเต็มสูบเหมือนกันครับพวกเขาก็ต้องการสามแต้มเพราะว่าสองนัดแรกเนี่ยเก็บได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับโอกาสในการลุ้นเข้ารอบก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ว่าเกมนี้ต้องบุกมาเยือนแอตมาดริดหญิงถึงถิ่นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะรอดยากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าแอตมาดริดหญิงตัวแทนจากสเปนน่าจะทำได้ดีกว่าผู้มาเยือนนะครับอย่างยูเวนตุสหญิงจากอิตาลีนะครับฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่แอตเลติโกมาดริดหญิงนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แอตเลติโกมาดริดหญิงเป็นต่อยูเวนตุสหญิงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ไปได้เลยครับลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึงสามประตูแน่นอนรอลุ้นตัวที่สี่เพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง อยู่ไปกับแอตมาดริดหญิงครับเล่นในบ้านไม่ได้กลัวทางด้านของยูเวนตุสหญิงอยู่แล้วนะครับนะเกมนี้หนึ่งประตูมีแน่รอลุ้นตัวที่สองและสามตามมาไปเชียร์แอตเลติโกมาดริดหญิงนะครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่โคลัมเบียพรีเมียร์บีนะครับในรอบเพย์ออฟกันบ้างนะครับระหว่างทางด้านของเรอัลคาตาเกนาเปิดบ้านเจอกับเรอัลนะครับนะกุนดีนามาก้านะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาหกโมงสิบนาทีนะครับส่วนในเรื่องของนะครับตารางคะแนนคู่นี้นะต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเพย์ออฟแล้วนะครับหาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์เอนะครับนะเจ้าถิ่นเนี่ยนะครับอย่างทางด้านของนะครับเรอัลคาตาเกนาเนี่ยสองเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะเลยเสมอสองเกมมีสองแต้มรั้งอันดับที่สองส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของกุนดีนามาก้านะครับนะพวกเขานี่ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับสองเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดหลังอยู่อันดับที่หนึ่งมีหกแต้มเต็มนะครับก็ถือตารางคะแนนในรอบเพย์ออฟนะครับกรุ๊ป B เนี่ยต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างทางด้านของนะครับกุนดีนามาก้านะครับนะดูดีกว่าในเรื่องของตารางคะแนนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดในทุกถ้วยทุกรายการเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างคาตาเกน่าเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมเสมอกันไปสองเกมแล้วก็แพ้กับนะครับผู้มาเยือนอย่างกุนดีนามาก้านะครับไปสองเกมเพราะฉะนั้น Head to Head ห้านัดหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นคาตาเกน่าพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดก็เสมอกับคู่แข่งไป สองสอง ในรอบเพย์ออฟเนี่ยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างด้านของนะครับกุนดีนามาก้าห้าเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากครับพวกเขาชนะสี่แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็นัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็บุกไปชนะคู่แข่งมาได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างกุนดีนามาก้าดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะทางด้านของคาตาเกน่าเนี่ยวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนั่นแหละครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างเมราครับรวมถึงด้านของโมราเรสแล้วก็ตรงกลางมีมอสเกล่านะครับนั้นแล้วก็ด้านของมอนเตโรส่วนกองหน้าก็มีมูริโลแล้วก็ด้านของครับเมเรนเดสก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงเพราะฉะนั้นชุดหลักเนี่ยน่าจะอยู่ครบเลยครับกับเกมในบ้านพวกเขาต้องการสามแต้มถ้าอยากจะลุ้นเลื่อนชั้นนะครับเพราะว่าแต้มพวกเขาเนี่ยตามหลังจ่าฝูงอย่างทางด้านของผู้มาเยือนนะครับกุนดีนะครับนามาก้าเนี่ยอยู่ถึงสี่คะแนนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นแน่นอนแต่การเจอกับกุนดีนามาก้าก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างกุนดีนามาก้าวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนกันนะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างฮวนนะครับวิเวรอสนะครับรวมไปถึงด้านของโซซ่า แล้วก็บาโบซ่านะครับตรงกลางมีคามันโชนะครับนะคาสตอโนครับแล้วก็กองหน้าวันนี้ฝากของไว้ที่ด้านของไคเซโดนะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะมาเต็มเหมือนกันสำหรับผู้มาเยือนอย่างกูดีนามาก้าครับพวกเขาต้องการสามคะแนนเพื่อยึดจ่าฝูงต่อไปนะครับนะแล้วก็ลุ้นในการผ่านขึ้นอ่าผ่านเลื่อนชั้นนะครับขึ้นไปเล่นลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้านะครับฉะนั้นเกมนี้ถ้าให้เลือกสักหนึ่งทีมนะครับในการที่จะเชียร์ลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนอย่างกูดีนามาก้าน่าเชียร์กว่าเจ้าถิ่นอย่างคาตาเกน่านะครับส่วนในด้านของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาเจ้าถิ่นอย่างเรอัลนะครับคาตาเกน่าเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างเรอัลนะครับกุนดีนามาก้าเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีโคลอมเบียดิวิชั่นสองลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง เกมนี้วัดใจขอเชียร์พระรองครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาอาจจะบุกไปแชร์แต้มจากเจ้าถิ่นอย่างคาตาเกน่าได้หรือแม้กระทั่งนะครับสร้างเซอร์ไพรส์พลิกชนะเจ้าถิ่นเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับพระรองครับกุนดีนามาก้าผู้มาเยือน ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง พระรองบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราอยู่กันที่โคลอมเบียครับแต่คราวนี้เราไปดูลีกสูงสุดกันบ้างครับสำหรับทางด้านของโคลอมเบียพรีเมียร่าดิวิชั่นนะครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นครับโบยากาชิโก้ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของมิเรียนนาริออสนะครับเกมคู่นี้เนี่ยก็มีตีสี่ด้วยนะครับนะหรือว่าแปดโมงยี่สิบนี่แหละลุงเฉียบไม่มั่นใจในเรื่องของตารางเวลาแต่เตะแน่ครับสำหรับพรุ่งนี้เนาะเอาเดี๋ยวมาดูในส่วนของตารางคะแนนกันครับตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะชิโก้เนี่ยสิบเก้าเกมชนะสามเสมอเจ็ดแพ้เก้ามีสิบหกแต้มรั้งอยู่รองบ๊วยอยู่อันดับที่สิบเก้าอยู่ในโซนตกชั้นนะครับส่วนมิเลียนนาริออสสิบเก้าเกมชนะหกเสมอห้าแพ้แปดมียี่สิบสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสามก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างมิเลียนนาริออสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของเฮดทูเฮดคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นมิเลียนนาริออสครับชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับเจ้าถิ่นอย่างชิโก้เนี่ยไปหนึ่งเกมก็ถือเฮดทูเฮดห้านัดหลังสุดที่เจอกันต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างมิเลียนนาริออสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นชิโก้เนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยครับห้านัดหลังชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสามเกมสองนัดหลังสุดแพ้รวดส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของมิเลียนนาริออสห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นทั้งหมดในภาพรวมต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างมิเลียนนาริออสยังคงดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างชิโก้นะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นชิโก้เนี่ยวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เหมือนเดิมเล่นในบ้านนะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเดนิสครับกองกลางก็มีในส่วนของเฮอร์นันเดสนะครับนะแล้วก็ยังมีทางด้านของโมริน่าด้วยแล้วก็ยังมีริมเส้นอย่างวาเลนเซียนะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่ครบครับกับเกมในบ้านแต่การเจอกับมิเลียนนาริออสถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างมิเลียนนาริออสครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ลูกทีมของนะครับนะเฮอร์นันตอเรสนะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างโมเรโน่ครับรวมถึงอาริอาร์ตตรงกลางมีเวก้านะครับนะวิกตอเรียรวมถึงซินวาแล้วก็มอสเคล่าคาสโตพวกนี้อยู่ครบเลยเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ามิเลียนนาริออสดูดีกว่าครับถึงแม้ว่าจะต้องบุกมาเยือนชิโก้ก็ตามนะครับด้วยสภาพทีมนะครับขนาดของทีมรวมถึงคุณภาพของนักเตะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมิเลียนนาริออสน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มในถิ่นของชิโก้ได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างมิเลียนนาริออสนะครับเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างชิโก้เนี่ยอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สอง สองจุด จุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนเนาะอาจจะไปถึงสามประตูก็ได้แต่ลุงเฉียบเชื่อว่ามันยากพอสมควรนะครับฉะนั้นเกมนี้แนะนำนะครับถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปในเรื่องของกำแพงมองบนนะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ไปอยู่กับมิเลียนนาริออสพวกเขาต้องการสามแต้มเพื่อขยับอันดับของตัวเองนะครับไปอยู่ในกลุ่มหัวตารางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเฉียบมองว่าพวกเขาเป็นทีมใหญ่ในโคลอมเบียครับนะวันนี้ไม่น่าจะใช้งานยากในการบุกไปเยือนทีมรองบ๊วยนะครับอย่างชิโก้เพราะนั้นเกมนี้ครับอยู่ไปกับมิเลียนนาริออสผู้มาเยือนครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนวันพุธที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับคู่แรกไปเชียร์แอตเลติโกมิเนโรครับคู่ที่สองซาโมราครับสามบาเยิร์นมิวนิกหญิงสี่บาร์เซโลนาหญิงครับห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงนะครับหกเบนฟิก้าหญิงแล้วก็เจ็ดอยู่ไปกับแอตเลติโกมาดริดหญิงนะครับแปดเนี่ยเป็นร่างของนะครับกุนดีนามาก้าแล้วก็เก้าอยู่ไปกับมิเรียนนาริออสนะครับและนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนสี่ตัวที่เฉียบชอบสี่ตัวติดดาวครับตัวแรกเป็นแอตเลติโกมิเนโรนะครับตัวที่สองเป็นบาเยิร์นมิวนิกหญิงนะครับแล้วก็ตัวที่สามเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหญิงส่วนตัวที่สี่เนี่ยเป็นทางด้านของมิเรียนนาริออสนะครับนะชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องบริโภคในใจฟุตบอลไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้อันดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆหรือแม้กระทั่งเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันแล้วก็ยังมีชุดโครงการตัวเน้นตัววีที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้ในทุกค่ำคืนเนี่ยสามารถเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆแล้วที่สำคัญยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนได้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับ แอท แอล เอส เจ็ด เจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับแล้วก็ที่นี่ปลอดภัยมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ลุงเฉียบกล้ารับประกันให้เลยผลงานมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็มารุยไปด้วยกันนะครับกับลุงเฉียบเสียบคานส่วนนะครับใครจะคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ